ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะอ้วน Can do นะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิม เมนูอะไรนะสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะเรามาเริ่มดูวิธีทำกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมากแดดร้อน เริ่มแรกด้วยการเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็อันนี้สามชั้นล้างเรียบร้อย เราใส่สามชั้นไปก่อน
มีเบคอนด้วย
ใช่เบคอนไว้ที่หลังมันจะไอ้นี่ง่าย เราก็เอาสามชั้นเอียงหมด เราเอาสามชั้นคั่วจนกว่ามันจะเกรียมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผัด นี่เบคอนเกรียมได้ที่แล้วอะ
ดูไม่ออกเลยเป็นเบคอน
เกรียมมากน้ำมันเยอะมาก
อืม ตอนนี้น้ำมันเยอะมากเลย อันนี้
พอแล้วดีกว่า
เราไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มเลยนะ น้ำมันหมูหมดเลยอ่ะ
นี่เราก็ผัดกระเทียมกับพริกก่อน
อันนี้เราจะผัดผัดโควิดเกลือใช่ไหม
ใช่ เราต้องใส่เกลือว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้พริกเกลือมันต้องใส่เกลือไหมวะ
ไม่รู้เว้ย อืม หอมก็หอมนะ ฉุนก็ฉุน อันนี้ก็เดี๋ยวผัดต่ออีกสักนิดก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ๊ย เฮ้ย
ซอสฝาเขียว
ซิวหน่อย นิดเดียวพอเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ใส่เกลือไปด้วยแต่มันจะเค็ม
อืม
คราวนี้ก็เสร็จแล้วนี่หน้าตาน่ากินไหมพร้อม
เห็นแต่ไข่ดาวเยิ้มๆ
อ๋อเห็นแต่ไข่ดาวโอเค
<laughs> โอเค
อุ้ยไข่ดาวแตก นี่
อืม
น่ากินปะ
อืม
แบบให้ดูนี่วางวางก่อน
กล้องโฟกัสแล้ว
นี่ให้ดูนี่ แบบอื้อหือ เราลืมอะไรรู้ปะ พริกน้ำปลา
อะไรครับ อ๋อ แต่ต้องไม่ต้องมีหรอกมั้ง ตอนตอนแอนผัดเขาได้กลิ่น ลืบเลยอะ <laughs> น้ำปลา กินเลยดีกว่าไหมอะ
ได้ เริ่มด้วยคำแรกด้วยการกินเบคอนเปล่าๆนี่
นี่เบคอนเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะไม่เหมือนหรอ
ดูไม่ออกเลย
จะได้มีเสียงป่าวะ อืม
เออ มีเสียงไว้ยกรอบว่ะ
อืม
ไง
กรอบมาก
เอ้ยรสชาติล่ะ
เพราะค่ะเหรอ
อืม
ตามที่พูดเลย
เกลือตามที่พูดเลย
เค็ม เผ็ด
<laughs> เผ็ดเนาะ ก็คั่วพริกเกลือเนาะ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมันกรอบมันแห้งอ่ะมันข้าวเขา
อ๋อ
อืมแต่อร่อยมาก
คลุกกับข้าวน่าจะโอเคเลยแหละ
อืมนี่อยากให้ดูแบบหมูมันเยอะมากจริง
อืมเนาะ อืม
ๆนี่ ดูดิ
จัดเต็มอ่ะหรือจานมันเล็กวะ คลุกกับไข่แดงน่าจะอร่อยนะ
อืม เจาะไข่แดงเลยได้ไหม
อืม ถ้าคลุกกับไข่แดงน่าจะมันๆหรือเปล่า
อืม อุ้ย
อืม
นี่ ไข่นี่ราดเลย ตรงสามชั้น อุ้ย
ตรงมือเลย
นี่นะ อืม อืม อร่อย แล้วเราก็จะเหลือไข่ขาวให้ ตากล้อง
อร่อยจริงวะเนี่ย
อร่อยจริง
อร่อยทุกคลิปเลย
ในฝีมือเราเองก็ต้องอร่อยทุกคลิปเลย
อ๋อ
ทั้งสามชั้นทั้งเบคอนรวมกันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดสิใส่พริกเยอะขนาดนั้น
อืม อืม สุดยอด
เอาไปลองทำตามได้เลยเนี่ย
เป็น ใช่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยอะ
อืม
แต่ว่า ถ้าไม่ได้อยากกินจริงๆอะ ไปซื้อกินเถอะดีกว่า เพราะว่าอะไรวะเสียเวลาทอดหมู
อืมเพราะว่าเราต้องมานั่งรีดน้ำมันออกให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ
ใช่อุ้ย เผ็ด สามชั้นชิ้นเน้นๆเลย อืม อืม มันก็กินแบบเพลินๆดีนะ กินไหม
กินเลย ตามสบายแต่ท่าน แล้วคลิปต่อไปเราจะทำอะไรง่ายๆต่อ ข้าวไข่ดาว
ใช่ เออ
<laughs> นี่ไงไข่ดาว
ได้
หรือเอานี่ดี
ไข่ดาวกับพริกน้ำปลา
ไส้กรอกทอด
เออไส้กรอกทอดไส้กรอกแดงอ่ะตอนนี้เทรนอะไรนะ ลูกชิ้นยืนกินกำลังมา
อืมกิน แต่เรานั่งกินนะแล้วก็ไม่มีน้ำจิ้มด้วย
มีดิห้องมีน้ำจิ้ม เบคอน
เบคอนดูไม่ออกจริงๆเลยว่าเป็นเบคอนนะ
ไม่ไหวอ่ะ น่าจะไม่ไหว
ทำไม
เผ็ดเผ็ดมาก
โม้
แต่คนกินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ
Nope.
ไปเจอข้าวสวยยิ่งเผ็ด
นี่กินไม่เก่งนะเนี่ยหมดไปครึ่งจานแล้ว
บ้า
บ้าบอกินไปตั้งเยอะเนี่ยทำเป็นบอกกินไม่เก่ง
เหลือตั้งเยอะ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม เบคอนมันก็เค็มด้วยแหละ
อืมมันก็รสเนี้ยแหละผัดพริกเกลือ ยอมแล้วเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ ปากเบลอหมดแล้วเนี่ย กิน
ก็ฝากอะไรคนดูหน่อยละกันถ้าไม่ไหวแล้วก็
อืม ดูดิ สามชั้นน่ากินนะ
อืม
แต่ด้วยความพริกพริกใส่เยอะไป ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็ทุกคนลองไปทำตามกันงบหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
ได้ข้าวแบบน่ากินขนาดเนี้ย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะคะรอดูคลิปต่อๆไปของพวกเรา One Can Do นะคะวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วนะ รอดูคลิปต่อไปของเราเป็นลูกชิ้นเอ๊ะเป็นอะไรนะไส้กรอกมั้ง
อืม
คิดดูก่อน
อืม
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย